ทำเอาแฟนคลับเฮลั่นสำรบอีกหนึ่งว่าที่คุณพ่อคุณแม่อย่างเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุข และภรรยาสาวคนสวยโฟม เบญจมาสที่หลังจากประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีทายาทคนแรกกลายเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแห่งวงการบันเทิงที่น่าจับตามองที่สุด ล่าสุดเจมส์ จิรายุได้ออกมาโพสต์คลิปสุดน่ารักลงใน TikTok ส่วนตัว เพื่ออัปเดตชีวิตหลังภรรยาตั้งครรภ์ได้ 23 สัปดาห์ โดยงานนี้คุณพ่อคุณแม่ได้เผยภาพอัลตราซาวด์ลูกในท้องพร้อมเล่าโมเมนต์สุดตื่นเต้นให้ฟังอย่างละเอียด ในคลิปเจมส์โฟมได้เผยว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาถึง 10 กิโลกรัม และยอมรับว่าไม่ค่อยได้โชว์ท้องให้เพื่อนๆเห็นเพราะความเขินแต่สิ่งที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ปลื้มสุดๆ คือพัฒนาการของลูกที่ดิ้นบ่อยมาก แต่เมื่อมาเจอคุณหมอลูกก็จะไม่ดิ้น และชอบเอามือปิดหน้าไว้ทำให้การอัลตราซาวด์แต่ละครั้งต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เจมส์และโฟมเล่าว่ากว่าจะให้เห็นหน้าคือนานมากหมอเขย่าท้องแล้วเขย่าท้องอีก ตอนนี้เราได้เห็นแล้วหน้าตาประมาณนี้ น่ารักไหมกว่าจะเห็นได้ ในแต่ละมุมไม่เคยชัดเลยสักครั้ง นอกจากนี้เจมส์และโฟมยังเล่าอีกว่า การไปหาหมอแต่ละครั้งเหมือนเป็นการจดเลคเชอร์ เพราะเธอถามคุณหมอทุกอย่างจนต้องใช้เวลานานเป็นชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าลูกน้อยในท้องจะแข็งแรงงานนี้แฟนๆก็ต่างรอคอยที่จะเห็นหน้าทายาทคนแรกของซุปตาร์คนนี้อย่างใจจดใจจ่อแล้ว